หลวงปู่สวงนั่งยิ้มอยู่กลางทุ่งนา แดดเปรี้ยงเปรี้ยง แต่ตัวท่านกลับดูเย็นสบาย มีโยมคนหนึ่งเดินหอบสังขารเข้ามาถวายธนบัตรใบใหม่เอี่ยมสีแดง หลวงปู่ครับ ผมถวายปัจจัยนี้ ขอหลวงปู่ช่วยอวยพรให้ผมค้าขายดีขึ้นด้วยเถิด หลวงปู่ไม่พูดอะไรมาก ท่านรับแบงค์นั้นมา แล้วก็เริ่มลูบลูบคลึงคลึงด้วยมือที่ดูเหมือนแห้งกรัง แต่กลับแฝงด้วยพลังงานบางอย่าง ลูบอยู่พักหนึ่ง แล้วจู่ๆท่านก็ยื่นแบงค์ใบนั้นคืนให้โยมคนเดิม โยมคนนั้นงงจนตาปริบๆ อ้าว หลวงปู่ครับ ไม่รับไว้เหรอครับ หลวงปู่ไม่ตอบ แต่ชี้ไปที่แบงค์นั้น แล้วพูดเป็นภาษาเขมรเพียงคำเดียวว่า บายตึกเจีย เอาไป โยมก็ไม่กล้าเถียง จึงรับแบงค์นั้นกลับมาด้วยความลังเล พอจะเดินกลับ หลวงปู่ก็หันไปกวักมือ เรียกเด็กน้อยชาวบ้านที่วิ่งเล่นอยู่แถวนั้นมาคนหนึ่ง แล้วหยิบเงินในย่ามที่ไหนไม่รู้ ซึ่งไม่ใช่แบงค์แดงใบนั้น ยื่นให้เด็กคนนั้นไปหยิบหยิบ โยมเจ้าของแบงค์แดงกลับไปทำการค้าขายตามปกติ แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็บังเกิด เงินในกระเป๋าของเขาเหมือนมีตาน้ำผุดอยู่ข้างใน เขาใช้จ่ายเงินไปซื้อของเพื่อนำมาขาย แต่ยอดขายกลับเพิ่มขึ้นอย่างน่าประหลาด ยิ่งใช้เงินใบนั้นออกไปเท่าไหร่ ดูเหมือนว่าเงินก้อนใหม่ที่ดีกว่า จะไหลกลับเข้ามาเติมเต็มอยู่เสมอ ผ่านไปหลายเดือน เงินในกระเป๋านั้นยังคงหมุนเวียนและเพิ่มพูน ไม่เคยถึงขั้นขัดสน จนเขาต้องรำพึงกับตัวเองว่า นี่ท่านเสกเงินให้เป็นเงินขวัญถุงที่ไม่มีวันหมดจริงๆ หรือนี่ แท้จริงแล้วหลวงปู่สวงกำลังสอนคติธรรมแสนสนุก การให้ของท่านที่ส่งเงินคืนให้โยมนั้น เป็นการสอนให้รู้ว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การกักเก็บ แต่คือการหมุนเวียน ใช้จ่ายในการทำมาหากิน และการที่ท่านลูบแบงค์นั้น ก็เป็นการชาร์จพลังเมตตาลงไป เพื่อให้ผู้ที่นำไปใช้จ่ายนั้น มีแต่ความคล่องตัว ไม่ยึดติดในทรัพย์ และมีโชคลาภเข้ามาสนับสนุนการทำความดี เป็นอภินิหารที่ส่งผลให้ชีวิตดีขึ้นอย่างแท้จริง